ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เจ้าตาทับทิมมีความรู้สึกไวถึงแม้สุดท้ายพี่ซาลาเปาจะไม่พูดอะไรแต่รู้สึกได้สิ่งที่เขาพูดกลับไม่รู้จะพูดออกมายังไง นางไม่เข้าใจเรื่องในโลกสามารถสัมผัสได้ถึงความสุขความโศกเศร้าแต่ไม่รู้วิธีแก้ปัญหา เช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากองค์ชายรัชทายาทออกไปแล้วนางเรียนทำขนมหวานกับแม่นมสี่สภาพจิตใจและดูมีเรื่องให้คิดหนัก แม่นมสี่ถามนางว่ามีเรื่องในใจหรือเปล่าเจ้าตาทับทิมมองดูแม่นมสี่พร้อมพูดขึ้นว่าหดหู่ว่าพี่ซาลาเปาไม่สบายใจไม่ชอบที่ข้ามีชีวิตเพื่อเขาคนเดียว เป็นไปได้อย่างไรองค์ชายรัชทายาทจะต้องชอบในสิ่งพวกนี้ที่เจ้าทำเพื่อเขาอยู่แล้วแม่นมสี่พูดปลอบว่าสำหรับความรักในวัยรุ่นแม่นมสี่ไม่ค่อยเข้าใจแต่คิดว่าสิ่งมากมายที่เจ้าตาทับทิมทำเพื่อองค์ชายรัชทายาทน่าจะมีความสุขมาก ชอบหรืองั้นท่านฉูชอบอาหารที่ท่านทำให้เขาไหม ชอบสิแม่นมสี่หัวเราะตาคิ้วอ่อนโยนพร้อมพูดขึ้นว่าตั้งแต่ข้าได้รับบาดเจ็บข้าแทบอยากจะอยู่กับข้าทุกเวลาข้ายังรังเกียจที่เขาตัวติดข้าเกินไปวันนี้ข้าเข้าวังข้ายังไม่อยากให้มาเลย งั้นท่านชอบอยู่กับเขาไหม ชอบอยู่แล้ว ข้าก็อยากอยู่ข้างกายเขาตลอดเวลาแม่นมสี่พูดขึ้น ฟังคำพูดของแม่นมสี่เจ้าตาทับทิมยิ่งหดหู่งั้นทำไมพี่ซาลาเปาไม่ชอบล่ะหรือว่าเขาไม่ชอบนางแต่แรก คิดอยู่เช่นนี้จึงไม่มีอารมณ์ทำกับข้าวแล้วหันไปพร้อมหาข้ออ้างว่าจะไปหาเจอหลาน แต่วันนี้เจอหลานออกไปทำธุระแล้วไม่ได้อยู่ในวัง นางจึงจำต้องไปหากัวเอ๋อตอนนี้กัวเอ๋อกำลังเตรียมงานแต่งงานสิ่งที่นางรู้มีค่อนข้างเยอะ บางทีกัวเอ๋อสามารถช่วยให้คำตอบนางได้ แต่น่าเสียดายกัวเอ๋อก็กลับไปอยู่ตระกูลหยวนหลายวันนางไม่อยากไปหาฮองเฮาสายตาฮองเฮาเฉียบคมมากใครมีเรื่องในใจล้วนหลบไม่ผ่านสายตาของนางแต่ไม่รู้ทำไมเวลาอยู่กับฮองเฮาเหนียงเหนียง นางมีคำพูดบางอยู่ที่ไม่รู้จะเริ่มพูดยังไงรู้สึกค่อนข้างไม่เป็นตัวของตัวเอง ทั่วทั้งตำหนักไม่มีใครอยู่คุยด้วยที่แท้หากไม่ยุ่งกับการเรียนวันเวลาช่างน่าเบื่อจริงๆยังอีกตั้งนานพี่ซาลาเปาถึงจะกลับมาแต่รอเขากลับมาแล้วก็คุยนานไม่ได้เขาต้องพักผ่อน ทรมานจริงๆทำไมพี่ซาลาเปาจะไม่ชอบให้นางอยู่ด้วยล่ะแม่นมสี่กับท่านชูยังชอบอยู่ด้วยกันเลย นางรอจนใกล้พลบค่ำรอจนเจอหลานกลับมาแล้วเจอหลานได้ยินคนในตำหนักบอกว่า วันนี้เจ้าตาทับทิมมาหานาง ดังนั้นจึงรีบมาหา เปล่า แต่เมื่อคืนเขาพูดว่าไม่อยากให้ข้ามีชีวิตเพื่อเขาคนเดียววันนี้เจ้าตาทับทิมเสียใจอยู่คนเดียวตั้งนานได้ยินเจอหลานถามขึ้นมาก็รีบพูดขึ้นทันที เจ้าตาทับทิมตาแดงพร้อมพูดขึ้นว่าแต่คนอื่นแม่นมสี่กับท่านชูยังอยากอยู่ด้วยกันเลย ดังนั้นเขากลัวว่าข้าจะไปกีดขวางเขาหรือเจ้าตาทับทิมยังไม่เข้าใจสิ่งที่เจอหลานพูด จะโทษพี่องค์ชายรัชทายาทพูดไม่ชัดเจนก็ไม่ได้ยังไงก็ค่อนข้างยาก เจอหลานทำได้เพียงพูดปฏิเสธนางว่าพี่องค์ชายรัชทายาทไม่มีทางคิดเช่นนี้แน่นอน เขาหวังอยากให้ อยากให้เจ้าได้เรียนรู้เยอะๆมีความรู้เรื่องมนุษย์เยอะๆมองดูสายตาเจ้าตาทับทิมที่รู้บ้างไม่บ้างเจ๋อหลานจึงถามขึ้นว่าตอนนี้เจ้าชอบทำกับข้าวมากใช่ไหม ชอบวันนี้เรียนทำขนมหวาน งั้นเราเปิดร้านขายขนมหวานไหมเจอหลานคิดว่าอยากให้นางเข้าใจหลักการอาศัยเพียงการพูดไม่พอให้นางได้เรียนรู้ด้วยตนเองดีกว่า เปิดร้านขายขนมหวานเจ้าตาทับทิมอึ้งพร้อมพูดขึ้นว่าเหมือนอย่างที่ทางหยวนทำธุรกิจหรือ ใช่ทำธุรกิจเจ้าเรียนรู้ได้เร็วมากทำอะไรก็ไวเปิดร้านขายขนมหวานสามารถทำให้พี่ซาลาเปาทานยังสามารถฆ่าเวลาเจ้างานยุ่งทั้งวันกลับมาพี่ซาลาเปาก็งานยุ่งกลับมาพอดี แบบนี้ไม่ดีหรือหรือไม่เปิดร้านขายขนมหวานก็ได้ทำธุรกิจอย่างอื่นก็ได้ เจ้าลองคิดดูว่ายังมีอะไรที่ชอบไหม เจอหลานทำได้เพียงโน้มน้าวนางเช่นนี้นี่ก็ถือเป็นการช่วยพี่องค์ชายรัชทายาทเขาคงคาดหวังอยากให้เจ้าตาทับทิมมีลักษณะชีวิตที่เป็นของตนเองไม่ต้องพึ่งพาใคร ถึงแม้เจ้าตาทับทิมยังไม่เข้าใจแต่นางรู้ว่าพี่ซาลาเปากับเจอหลานนั้นหวังดีต่อนาง ดังนั้นจึงพูดขึ้นว่าข้ากลับไปคิดดูดีๆช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก เจอหลานก็ไม่รู้ว่าตกลงนางเข้าใจหรือไม่และก็รู้สึกว่าตนเองอาจจะพูดไม่ชัดเจน แต่ตามที่เจ้าตาทับทิมมีความเข้าใจต่อโลกและจิตใจมนุษย์นั้นต่อให้พูดชัดเจนนางก็อาจจะไม่เข้าใจ นางเพิ่งเรียนรู้ในการเป็นคนจำเป็นต้องเรียนรู้ความจริงของการเป็นคนจนกระทั่งเพิ่มคุณค่าของชีวิตนั้นถือว่ามากเกินไปสำหรับนาง สุดท้ายเจอหลานคิดไปคิดมาแล้วก็ไปรอพี่องค์ชายรัชทายาทคุยกับเขาก่อนแล้วถามให้ชัดเจนว่าเขามีความคิดเหมือนที่ตนเองคิดไหม องค์ชายรัชทายาทยังคงกลับมาถึงวังตอนใกล้เที่ยงคืนยังกลับไม่ถึงวังก็ถูกเจอหลานดักรอไว้ เจอหลานรู้ว่านางรีบกลับวัง จึงรีบเร่งพูดอย่างรวดเร็ว องค์ชายรัชทายาทก็คาดเดารู้ว่านางจะต้องไปหาเจอหลานจึงพูดขึ้นว่าเรื่องนี้เมื่อวานข้าก็ไม่รู้จะพูดกับนางยังไง เจ้าพูดแบบนี้ก็ถูก ข้ามีความตั้งใจเช่นนี้จริงหวังอยากให้นางมีสิ่งที่ตนชอบ สิ่งที่นางชอบในตอนนี้ ก็คือทำกับข้าวให้เจ้า องค์ชายรัชทายาทถอดถอนใจพร้อมพูดขึ้นว่านางเคยชินกับการที่เห็นข้าสำคัญที่สุดแต่ข้าอยากให้นางเห็นตนเองสำคัญที่สุด ข้าอยากให้คนที่นางรักที่สุดคือตนเอง ที่จริงพี่ชายเป็นห่วงนางมากใช่ไหม ตาคิ้วองค์ชายรัชทายาทเต็มไปด้วยความอ่อนโยนพร้อมพูดขึ้นว่าเป็นห่วงอยู่แล้วและก็เพราะเป็นห่วง จึงอยากให้นางไปลองใช้ชีวิตนอกจากการมีค่าสิ่งอื่นๆที่ดีและก็เพื่อแสวงหาพรสวรรค์ของนางแต่ละคนต่างก็มีพรสวรรค์ลักษณะเป็นของตนเอง นางเองก็มี เจอหลานได้ยินแบบนี้ก็วางใจแต่ยังไงพี่ชายก็ยังเป็นวัยรุ่น ไอ คิว อาจจะสูงแต่การดีกับคนข้างกายนั้นยังขาดประสบการณ์และการที่คนสองคนจะอยู่ด้วยกันยังไงก็ต้องผ่านการฝึกฝน และเจ้าตาทับทิมก็ไม่ใช่ผู้หญิงประเภทอ่อนแอนางเพียงแค่ไม่รู้ยังอยู่ในระหว่างการเรียนรู้นางก็ฉลาดมาก เรียนรู้ได้เร็ว ดังนั้นคาดว่าไม่นานก็คงจะเข้าใจ เจ้าตาทับทิมยังครุ่นคิดอยู่หลายวัน นางกำลังคิดว่านอกจากการอยู่กับพี่ซาลาเปาแล้ว นางยังทำอะไรได้อีกหรือชอบอะไรอีก เปิดร้านขายขนมหวานหรือร้านซาลาเปานางล้วนไม่อยากฝีมือการทำอาหารนางตั้งใจเรียนเพื่อพี่ซาลาเปาไม่อยากเอามาแบ่งปัน วันนี้เขาไม่ได้มาเดินเที่ยวอย่างไม่มีจุดหมายแต่ตั้งใจจะพาเจ้าตาทับทิมไปยังสถานที่หนึ่ง ส่วนช่างสวีธนัทแกะสลักสัตว์ ผลงานที่ผ่านการแกะสลักโดยฝีมือนางและดูมีชีวิตชีวาองค์ชายรัชทายาทคิดว่าเจ้าตาทับทิมจะต้องชอบและจะชอบมาก องค์ชายรัชทายาทมองดูตาคิ้วที่ชื่นชอบของนางแล้วถามขึ้นว่าอยากเรียนไหม นางหันไปมองช่างสวีแววตาเต็มไปด้วยความร้องขอ ช่างสวีไม่รู้สถานะขององค์ชายรัชทายาทกับเจ้าตาทับทิมหลายวันก่อนมีลูกค้าเก่าแนะนำเขามาซึ่งมาวันละครั้งทุกวันดูผลงานอย่างเดียวแล้วก็ไม่ซื้อเมื่อวันจู่ๆก็บอกว่าจะแนะนำลูกศิษย์ให้นางในการรับลูกศิษย์นั้นนางค่อนข้างปฏิเสธหลายปีมานี้มีคนไม่น้อยที่อยากจะขอเป็นศิษย์ของนางล้วนถูกนางปฏิเสธเพราะนางไม่มีความอดทนที่จะสอนใครเอาเวลาที่มีไปทำผลงานแกะสลักยังจะดีกว่า แต่เมื่อวันหลังจากหนุ่มคนนี้พูดสิ่งที่ต้องการแล้ว ก็ได้รับปากนางอย่างหนึ่งนั่นก็คือหากนางยอมสอนคนที่เขาแนะนำในฐานะลูกศิษย์เขาก็สามารถส่งลูกชายคนเล็กของนางไปทำงานในที่ทำการปกครองกรมการพระนคร นางมีลูกหกคน มีทั้งทำธุรกิจค้าขายเป็นทหารเป็นเจ้าหน้าที่ในที่ทำการปกครองนางล้วนไม่ต้องเป็นห่วงมีเพียงลูกชายคนเล็กที่ดื้อรั้นมาตั้งแต่เด็กไม่ว่าจะทำอะไรก็ไม่มีความอดทนยอมแพ้กลางคันอยู่ตลอดเถลไถลไปวันๆคลุกคลีอยู่กับอันธพาลแม้แต่ภรรยาก็หาไม่ได้ทำให้นางหงุดหงิดใจยิ่งนัก หากสามารถได้เข้าไปทำงานในที่ทำการปกครองมีเบี้ยจากราชสำนักต่อไปก็ไม่ต้องเป็นห่วงเขาแล้วงั้นมีลูกศิษย์คนหนึ่งก็ไม่เป็นไร โดยเฉพาะยังเป็นแม่นางที่ใสซื่อบริสุทธิ์งดงามคนหนึ่งเช่นนี้มองดูสายตาที่เต็มไปด้วยความรอคอยของนางหัวใจก็แทบละลายแล้ว สิ่งที่นางเสียใจที่สุดในชีวิตมีสองอย่างอย่างแรกก็คือสามีเสียชีวิตเร็วเกินไปอย่างที่สองก็คือไม่มีลูกสาวมีลูกศิษย์เป็นผู้หญิงคนหนึ่งก็ดี ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ